สมมติว่าเขาเปิ้นมาขอเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์เปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่อย่างนะครับได้เป็นเดือนกว่าจะได้ถึงหาข้อมูลกลับไป ผมนายบุญเรืองศิริครับเป็นนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอสันทรายครับตอนนี้จำนวนสมาชิกมีประมาณ 13,000 กว่าคนถ้วนๆนะครับตอนนั้นมีปัญหามากเลยเข้ามาแรกๆนี้เอกสารหายสับสนวุ่นวายไปหมดนะครับเพราะเราใช้มือเอกสารก็เลยบ่ครบบ่ถ้วน สามารถตรวจสอบได้ยากมากครับแล้วโอกาสดีที่เรามีโปรแกรมตัวนี้มาใช้นะครับโปรแกรมนี้สามารถจะประหยัดเรื่องคนประหยัดเรื่องค่าใช้จ่าย สามารถหาข้อมูลสมาชิกนี้ได้แม่นยำเลยครับบ่ผิดพลาดเลย ข้อดีของโปรแกรมมันสามารถที่เราจะหาข้อมูลของตัวสมาชิกได้ง่ายขึ้น แล้วก็โปร่งใสแล้วก็สามารถแม่นยำบ่ผิดพลาดเลยครับสมมติว่าเขาเปิ้นมาขอเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์เปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่อย่างนะครับจะได้ไวขึ้นนะแป๊บเดียวได้เลยครับสามารถจะนั่งรอได้เลยเมื่อก่อนที่ต้องวางนี่ได้เป็นเดือนกว่าจะได้ถึงหาข้อมูลกลับไป แต่ตอนนี้1 นาทีได้แล้ว การใช้โปรแกรมสมัยยุคใหม่นี้ ถ้าเรามี Excel อยู่แล้ว สามารถจะยก Excel เข้ามาใส่ได้เลยโดยไม่ต้องไปกรอกใหม่นะครับสามารถให้เจ้าหน้าที่คนทำได้เลย ทุกวันนี้เราใช้ทีมงานประมาณสัก2-3 คนบ่เกิน3คนนะครับมันเหมือนกับประหยัดไปในตัวเลยเราลงครั้งเดียวแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นโอ้โปรแกรมนี้สุดยอดเลยครับเยี่ยมจริงๆ